รายงานเรื่องการใช้หลักพรหมวิหาร 4 ในการเป็นผู้นำ
จัดทำโดย พระบุญเย็น อาทโร รหัสนิสิต 6757501019
เสนอ ดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์
รายวิชา ภาวะผู้นำ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2568 หน่วยวิทยาบริการ วิทยาลัยสงฆ์ขอนแก่น จังหวัดกาฬสินธุ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
บทนำ ภาวะผู้นำเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จหรือความล้มเหลวขององค์กรและสังคม ผู้นำไม่เพียงมีบทบาทในการกำหนดทิศทางและนโยบายเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้สร้างบรรยากาศ ความสัมพันธ์ และค่านิยมภายในองค์กร หากผู้นำขาดความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ และขาดคุณธรรม ย่อมก่อให้เกิดความขัดแย้ง ความไม่เป็นธรรม และความเสื่อมศรัทธาจากผู้ตาม
วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อศึกษาความหมายและความสำคัญของภาวะผู้นำ 2. เพื่อศึกษาหลักพรหมวิหาร 4 ตามแนวพระพุทธศาสนา 3. เพื่อวิเคราะห์การใช้หลักพรหมวิหาร 4 ในการเป็นผู้นำ 4. เพื่อเสนอแนวทางการประยุกต์ใช้หลักพรหมวิหาร 4 กับการเป็นผู้นำในสังคมปัจจุบัน
ความหมายและความสำคัญของภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำหมายถึงความสามารถของบุคคลในการชี้นำ จูงใจ และมีอิทธิพลต่อผู้อื่น ให้ร่วมมือกันปฏิบัติงาน เพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ผู้นำที่ดีไม่เพียงต้องมีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการบริหารจัดการ แต่ยังต้องมีคุณธรรม และจริยธรรม เป็นพื้นฐานในการใช้อำนาจ
ความสำคัญของภาวะผู้นำอยู่ที่การสร้างทิศทางและแรงจูงใจให้แก่ผู้ตาม ผู้นำที่มีคุณธรรมย่อมได้รับความไว้วางใจและความศรัทธา ซึ่งจะนำไปสู่ความร่วมมือและประสิทธิภาพในการทำงาน ในทางตรงกันข้าม ผู้นำที่ขาดคุณธรรม อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง และความไม่มั่นคงในองค์กร ดังนั้น การพัฒนาผู้นำให้มีทั้งความสามารถและคุณธรรม จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่าง
หลักพรหมวิหาร 4 พรหมวิหาร 4 หมายถึง ธรรมอันเป็นเครื่องอยู่ของผู้เป็นใหญ่ หรือหลักธรรมสำหรับผู้ที่ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างใกล้ชิด ได้แก่ 1. เมตตา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณา คือความสงสารและปรารถนาจะช่วยเหลือผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์
3. มุทิตา คือความยินดีเมื่อผู้อื่นประสบความสำเร็จ ลดความอิจฉาริษยา 4. อุเบกขา คือความวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา ไม่ลำเอียงหรือเอนเอียงด้วยอารมณ์
หลักพรหมวิหารสี่เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และเป็นรากฐานสำคัญของการเป็นผู้นำที่มีคุณธรรม
การใช้หลักพรหมวิหารสี่ในการเป็นผู้นำ การเป็นผู้นำตามหลักพรหมวิหารสี่หมายถึงการนำผู้อื่นด้วยความเข้าใจและเมตตาธรรม ผู้นำที่มีเมตตาจะใส่ใจความเป็นอยู่และความรู้สึกของผู้ตาม ทำให้เกิดความไว้วางใจและความผูกพันในองค์กร กรุณาช่วยให้ผู้นำไม่เพิกเฉยต่อปัญหาของผู้ตาม และพร้อมให้การช่วยเหลืออย่างเหมาะสม
สรุป การใช้หลักพรหมวิหาร 4 ในการเป็นผู้นำ เป็นแนวคิดภาวะผู้นำเชิงคุณธรรม ที่เน้นการพัฒนาจิตใจ ควบคู่กับการบริหารจัดการ หลักเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ช่วยให้ผู้นำสามารถนำพาองค์กรไปสู่ความสำเร็จอย่างสงบสุข เป็นธรรม และยั่งยืน อันเป็นเป้าหมายสำคัญของการเป็นผู้นำในสังคมปัจจุบัน